ติ่งข่าวสวัสดีครับ วันนี้จะพูดเรื่องปรากฏการณ์สยองกรุงเทพนะครับ เพราะว่าอยู่ๆนะครับสปสชก็ยกเลิกโรงพยาบาลเอกชนและคลินิก หนึ่งร้อยแปดสิบแปด แห่งนะครับ ไม่ให้ใช้บัตรทอง
วิกฤตศรัทธาที่เกิดขึ้นกับวงการแพทย์ครั้งนี้เขาโกงกันยังไง
เขาโกงกันอย่างนี้ครับ เช่นโรงพยาบาลเอกชนนะครับ ทำเอกสารเบิกเงินเรื่องเบาหวานส่วนมากจะเป็นโรคเรื้อรังเบาหวานไขมันอะไรพวกนี้นะแต่ไม่มีคนรักษาจริงครับแต่เบิกเงินจากสปสชคุณเข้าใจไหมครับเบิกเงินตลอดเลยเบิกแบบต่อเนื่องเลยนะครับพอเขาไปตรวจปรากฏว่าไม่มีชื่อคนในการรักษาก็คือเอารักษาผีนั่นเองครับแต่เบิกเงิน
เอาเรียกว่าบัตรทองสะดุดเพราะทุจริตเกิดเหตุการณ์นี้นานเท่าไหร่แล้วคะ
โอ้โห เป็นมาราธอนมาหลายปีแล้วนะครับแต่ว่ามันชัดเจนปีหลังๆมานี่เองนะครับที่เขาล็อตแรกเขาสั่งปิดไปโรงพยาบาลเอกชนแล้วก็คลินิกเอกชนสิบแปดแห่งนะครับแล้วต่อมาล็อตที่สองปิดไปอีก หกสิบสี่แห่ง และล็อตสุดท้ายคาดว่าหนึ่งร้อยหกแห่งรวมทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบแปดแห่งมีผู้ใช้บริการกรุงเทพนะฮะเฉพาะกรุงเทพนะครับประมาณสองล้านคนครับ
โอ้โหแล้วใช้วิธีปิดไปเลยแบบชัตดาวน์ไปเลยแบบนี้ไม่เดือดร้อนกันหมดเหรอพี่ติ่ง
โอ้โหโกลาหลสิครับไม่ใช่โกลาหลธรรมดาครับต้องเรียกว่ามหาโกลาหลเพราะว่าแทนที่จะแก้ปัญหาก่อนแล้วค่อยปิด ปรากฏว่าปิดไปก่อนครับแล้วก็แก้ปัญหาที่หลังคนมหาศาลนะครับที่จะต้องย้ายจากโรงพยาบาลที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดแห่งนี้ปกติเนี่ยโรงพยาบาลพวกนี้มีไว้สำหรับแบ่งเบาภาระโรงพยาบาลรัฐเพราะจากนี้ไปโรงพยาบาลพวกนี้ไปทุจริตหรือโดนสอบว่ามีแนวโน้มว่าจะทุจริตทำให้โรงพยาบาลรัฐเนี่ยจะรับมือไม่ไหวสิครับเพราะคนแตกตื่นกันใหญ่โตเลยครับ
พอพูดถึงเรื่องบัตรทองแบบนี้ก็ต้องถามแหละว่าแล้วสปสช.ทำอะไร
สปสช.เขาพยายามหาทางแก้ปัญหาอยู่นะครับด้วยการมีแอปพลิเคชันให้ย้ายสิทธิ์ได้ง่ายขึ้น แต่อย่างที่บอกนะครับแอปพลิเคชันในการย้ายสิทธิ์โรงพยาบาลเนี่ยจากโรงพยาบาลที่โดนปิดไปแล้วไปย้ายโรงพยาบาลใหม่นะครับโอ้มีกรอกหลายขั้นตอนกรอกตัวเลขซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่รู้ตัวเลขเลขที่ตัวเลขสิทธิ์ตัวเลขอะไรต่ออะไรนะครับเสร็จแล้วยังต้องเซลฟี่ตัวเองพร้อมกับบัตรประชาชนอีกนะครับคำถามก็คือว่า ยายเอียงตาดมตาเขียวยายอองยายพาวพวกนี้มีแต่โทรศัพท์แบบกดปุ่มครับไม่มีสมาร์ทโฟนครับทำไม่ได้ครับ
เอ้าแล้วยายเอียงตะเขียวตะดมตะดองนี่ทำยังไงอ่ะพี่ติ่ง
เอาทีนี้ก็วุ่นสิครับก็ต้องไปที่สำนักงานเขตสิครับมันทำให้คุณจะเห็นว่าสองวันมานี้นะครับสำนักงานเขตเนี่ยคนเข้าแถวยาวตั้งแต่ตีสี่ถึงสิบโมงยังทำไม่ทันเลยเพราะแต่ละเขตรับได้แค่วันละสี่ร้อยคนครับเพราะฉะนั้นคุณจะเห็นว่ารองเท้าเข้าคิวเนี่ยยาวเหยียดเลยคนไปรอนั่งหลับสับประงกนะครับเพื่อที่จะย้ายสิทธิ์โรงพยาบาลครับก็ต้องใช้ระบบแมนนวลเห็นไหมครับแล้วมันรองรับไม่ได้ ส่วนเรื่องที่คนสงสัยนะครับสปช.บอกว่าถ้าอยากย้ายแบบด่วนเลยนะถ้าด่วนนะให้โทรหนึ่งสามสามศูนย์ปรากฏว่าอะไรครับ โทรร้อยคนติดต่อกันครับสายไม่เคยว่างเลยนะครับและเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องนึงนะครับที่ประชาชนกำลังเดือดร้อนมากเขาไปย้ายโรงพยาบาลนะฮะย้ายสิทธิ์จากโรงพยาบาลเนี่ยต้องเสียหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เสร็จแล้วไปโรงพยาบาลใหม่จะโดนค่าเจาะเลือดอีกหกร้อยบางโรงพยาบาลเก็บหกร้อยบางโรงพยาบาลก็ไม่เก็บนะครับถึงแม้สปสช.จะบอกว่าสปสช.เนี่ยบริการให้คนที่ป่วยติดเตียงและนอนโรงพยาบาลอยู่เนี่ยรักษาต่อไปเลยเดี๋ยวสปสช.จะไปจ่ายตังค์ให้ส่วนสิทธิ์อื่นๆของบัตรทองก็ว่ากันไปตามสิทธิ์ที่มีอยู่
หลายคนก็เลยบอกว่าโอ้โหเก็บเงินแบบสวิตเซอร์แลนด์แต่ชีวิตอยู่แบบโรฮิงญา
งบประมาณสามสิบบาทรักษาทุกโรคแล้วงบประมาณบัตรทองเนี่ยมีแต่เพิ่มขึ้นทุกปีนะฮะล่าสุดเนี่ยรวมทั้งประเทศเนี่ยหนึ่งแสนสี่หมื่นล้านแล้วนะครับแล้วรักษาต่อคนเนี่ยนะฮะหัวต่อหัวนะฮะหัวละ สามพันเจ็ดร้อย บาทซึ่งมหาศาลมาก
เรื่องนี้ใครผิดบ้างพี่ติ่ง
ถ้าเอาสอบกันจริงๆจังๆนะครับตอนนี้ดูเหมือนว่าความผิดเนี่ยจะตรวจสอบแค่ คลินิกและโรงพยาบาลเอกชนที่เข้ามารับช่วงต่อเรื่องสามสิบบาทแต่ประเด็นก็คือมีคนสงสัยว่า มันอาจจะทุจริตกันมาตั้งแต่ การล็อกสเปคโรงพยาบาลเอกชนคลินิกเอกชนเข้ามาในโครงการนี้แล้วพรรคเพื่อไทยเขาสงสัยว่าอดีตผู้บริหารสปสช.บางคนมีหุ้นส่วนกับโรงพยาบาลที่ล็อกสเปคเข้ามาด้วย เห็นไหมไม่ใช่แค่ผู้บริหารโรงพยาบาลนะฮะเขาตั้งคำถามถึงอดีตสปสช.บางคนแล้วนะครับหรือสาม สุดท้ายแล้วอาจจะมีนักการเมืองรู้เห็นเป็นใจด้วยหรือเปล่านี่ก็ยิ่งสงสัยเข้าไปอีกครับ
แล้วอย่างเงี้ยคือมันทำให้สะเทือนวงการและความเชื่อของคนทั่วไปว่าเอาล่ะนักการเมืองทุจริตเราเคยเห็นเคยได้ยินแต่แม้แต่ในวงการแพทย์ด้วยเหรอพี่ติ่ง
ครับ เขาบอกว่าวิชาชีพหมอวิชาชีพพยาบาลบุคลากรสาธารณสุขเนี่ย น่าจะเป็นอาชีพที่ ผู้คนให้ความไว้วางใจมากที่สุดมากกว่าอาชีพวิศวกรมากกว่าอาชีพตำรวจแม้แต่ผู้พิพากษาหมอถูกวางไว้สูงส่งมากแต่บัดนี้คุณจะเห็นว่าระบบการวิกฤตศรัทธาครั้งนี้นะครับการทุจริตครั้งนี้ที่เบื้องต้นตัวเลขหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าล้านเนี่ยตกทุจริตประมาณโรงพยาบาลละหนึ่งล้านซึ่งยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะครับแต่ประเด็นก็คือว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้นอกจากนักการเมืองโกงแล้วหมอก็โกงด้วยเหรอ